ตาสง่าชาตินะคะ ก็ชื่อเจ๊ปอหรือพี่ปอก็ได้นะคะ ก็ได้เข้ามาก็ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็ แนะนำก็คือวรารัตน์หรือคุณลิชชี่ร้อยล้านกับอาเกื้อค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณลุงประภาดานะคะ upline ใหญ่สาวสวยใจดีของเราเนาะ ก็เข้ามาที่ TB ไมโครก็ ลิชชี่ก็เป็นเพื่อนกัน เขาก็แนะนำว่าตัวเอง เรารักตัวเองนะเนี่ย เราอยากแนะนำบริษัทดีๆ ให้กับตัวเอง ลองไปดูไหม ที่แรกก็ไม่สนใจอะค่ะ เพราะว่าเราก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไร แล้วก็พูดไม่ค่อยเป็นเกี่ยวกับพวกนี้ค่ะ ก็มีวันหนึ่ง ก็หายเงียบไปแล้วเราไม่รู้นึกยังไง อยากไปมากเลย อยากไปบริษัท ก็เลยโทรหาอาเกื้อกับคุณมิชชี่ ว่าอยากลองไปดูบริษัทนี้ดูซิว่าเป็นยังไง พอลงก้าวแรกรู้สึกแบบ ประทับใจอะค่ะ ประทับใจเวลาเราก้าวเข้าไปเนี่ย เวลาความรู้สึกเราอะรู้สึกได้ว่าเราชอบในการที่แบบว่าเปิดประตูเข้าไปรู้สึกว่ามันชอบเลย ก็รู้สึกว่าก็เลยนั่งฟังแล้วก็ขึ้นไปฟัง ก็รู้สึกประทับใจในบริษัท แล้วก็เขาก็พูดถึงท่านประธาน รู้ว่าบริษัทมั่นคงนะ แล้วก็ท่านประธานก็เป็นคนใจดี อัจฉริยะใสใจดี แล้วก็ ท่านไม่เหมือนใครว่าท่านตั้งใจทำงานในบริษัท TB ไมโครของเราให้เติบโต ก็เลยลงมาพอลงมาเลยตัดสินใจสมัครเลยค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ถ้าเราตัดสินใจ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ตั้งใจอะค่ะ เรียนรู้ไปกับคุณลิชชี่กับเกื้อทุกวันเลย นั่งรถไปทุกวันทุกวันเพราะว่าเราคุยไม่เป็นพูดไม่เป็น นั่งไปทุกวันแล้วก็ไปฟังคนที่สำเร็จ เราก็ฟังฟังฟังแล้วก็จำไว้ แล้วเราก็ไปพูดแนะนำกับเพื่อนกับญาติพี่น้องเรา ว่า กาแฟเรา ดีขนาดไหนมันเป็นสมุนไพรนะมันไม่ใช่กาแฟที่ว่ากินแล้วมันมี น้ำตาลไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีอะไรก็รู้สึกว่า ประทับใจในกาแฟแล้วก็คอลลาเจนนะคะ เพราะเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานคอลลาเจนมาก คอลลาเจนที่แบบที่ไหนก็ช่างเราก็ต้องศึกษาเวลาเราจะทานอะไรหรือจะกินอะไรเข้าไปในท้องเราเนี่ยเราต้องศึกษาก่อน พอทานคอลลาเจนแล้วก็ทีวี ไฟเบอร์ของเรานะคะ ไฟเบอร์ของเราเนี่ยรู้สึกประทับใจมากเลย เพราะขับถ่ายแบบว่ามันไม่มวนท้องไม่อะไรอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันขับถ่ายแบบ มันหมดจริงๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเราจะปวดท้องทุกระยะว่าเราต้องถ่ายตลอดทั้งวันค่ะไม่ใช่ค่ะ รู้สึกไฟเบอร์ของเรามันเป็นแบบว่าดีมากๆก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ว่าเข้ามาหรือว่า ยังไม่ตัดสินใจทำนะคะ ทานก่อนได้ค่ะทานไฟเบอร์คอลลาเจนกาแฟเราได้ตื่นเช้ามาจะทาน คอลลาเจนทุกวันเลยค่ะ ทานทุกวันทุกวันติดต่อกันติดต่อกันติดต่อกันแล้วเราก็จะไปพูดจากใจจริงว่าของเราดีมากพอทานคอลลาเจนสักพักหนึ่ง ก็จะทานกาแฟ แล้วก็ ตอนเย็นก็จะทานดีท็อกของเราไฟเบอร์เนี่ยค่ะ ของเราอ่ะมันแบบว่า ก็ไปแนะนำที่ เพื่อนๆที่จังหวัดตาก เขาก็เลยตัดสินใจวันนั้นพาเพื่อนเข้าไปเขาตัดสินใจสมัครเลยเพราะว่าเขาไม่ต้องคิดมากอ่ะเขาเชื่อใจเรา ว่าเราพูดจากใจจริงว่าของบริษัท TB Micro มันดีจริงมันดีจริงๆมันไม่เหมือนแบบว่าที่เขาเคยทานมาอย่างเงี้ยค่ะเราพูดจากใจจริงว่าตัวเอง อันเนี้ยกินแล้วมีรายได้ด้วยนะ ซองเปล่าก็อย่าทิ้งนะของเราเนี่ยนะซองเปล่าสามารถนำไปเป็นเงินได้หรือว่าไปทำแบบว่า ได้ของมากินฟรีก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำเขาแบบนี้ค่ะ เราแนะนำว่านี่นะของเรานี่นะมันดีขนาดนี้เลยนะตัวเองเขาก็เลยไปแนะนำเพื่อนๆเข้ามา ทยอยเข้ามาสมัครทีละคนสองคนเราก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะเพราะเราทำแบบว่า
คอลลาเจน 4
เราทำแบบ ใจจริงของเราอ่ะ
2,000
ขออนุญาต
ว่า
รู้สึกคุณพ่อเพลินค่ะคุณพ่อเพลินคะสวัสดีค่ะ